สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งฟาร์มคุณลุงกะทินะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มค่ะ จะพาไปสำรวจนะคะ หลังจากที่เมื่อวานฝนตกนะคะ ที่ฟาร์มเราเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูกันนะคะ ขวามือนะคะก็จะเป็นโรงเพาะเห็ดค่ะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นโรงเพาะถั่วงอกค่ะ เมื่อวานตกหนักเลยค่ะ ตกประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโรงเพาะถั่วงอกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับฝนตกนะคะ ไม่ได้มีผลต่อโรงเพาะถั่วงอกของเรานะคะ เพราะว่าเราทำอยู่ในโรงเรือนค่ะ ก็โรงเพาะถั่วงอกเราก็ไม่ได้รับผลกระทบจากฝนตกนะคะ แล้วก็ระบบน้ำก็ทำงานได้ปกติเลยค่ะ ก็ สบายใจไปนะคะ เราทำเกษตรในร่มในโรงเรือนนะคะ ก็ไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากฝนตกค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะไปดู โรงเพาะเห็ดนะคะ นี่จ้ะโรงเพาะเห็ดเรานะคะ ส่วนกองขี้เลื่อยก็ไม่ได้รับผลกระทบนะคะ ต่อให้ฝนตกเดี๋ยวถ้าพอแดดมาขี้เลื่อยเราก็จะ กลับมา <laughs> ไม่เปียกเหมือนเดิม ตรงนี้บริเวณที่เราทำก้อนนะคะ ก็เนื่องจากฝนตกแล้วก็ไม่มีลมแรงนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ แล้วก็ส่วนก้อนเห็ดนะคะ ที่อยู่ในโรงเรือนนะคะ ก็ยังคงอยู่สบายดีค่ะ นี่นะคะ เท่ากับว่าในโรงเห็ดเรานะคะ ซึ่งอยู่ในโรงเรือนนะคะ ต่อให้ฝนตกเราก็ไม่ได้รับผลกระทบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักที่เราไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะหนักมากเลยนะคะ พื้นดินที่เราใส่ใหม่ก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน อันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในร่มนะคะ ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ ไอ้บ่อแหนแดงนะคะ ก็แหนแดงบางส่วนก็ทะลักออกจากกะละมังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักค่ะของที่ฟาร์มเรานะคะ แปลงผักที่อยู่ใต้ผ้าสแลนนะคะ ผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะว่าผ้าสแลนนะคะก็จะช่วย ในเรื่องของ พรางความแรงของฝนนะคะทำให้ผลกระทบก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะผักสลัดเราก็ยังคง สภาพสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ มะเขือเทศค่ะ ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แปลงมะเขือนะคะ มะเขือม่วงนะคะ ก็ต้นแข็งแรงดีนะคะ ส่วนอันนี้แปลงพริกค่ะ พริกหนุ่มเรานะคะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆ ส่วนต้นพริกพริกนะคะ ต้นไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยค่ะ ก็คือจะมีล้มบ้างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาไม้นะคะ มาค้ำยันนะคะ เนื่องจากต้นเขาเอียงล้มนะคะ ส่วนตรงนี้ตรงทุ่งนานะคะ ที่เราปลูกพืชหลังนาที่เป็นกระเจี๊ยบแดงนะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับผลกระทบเยอะค่ะ ฝนตกหนักเกือบสามชั่วโมงนะคะ น้ำก็ท่วมแปลงนะคะ ตอนนี้วิธีการแก้ของเรานะคะ เราก็ต้องแบบเปิดทางให้น้ำระบายออกนะคะ อันนี้แปลงกระเจี๊ยบเขียวก็เช่นกันค่ะ แล้วก็แปลงข้าวโพดค่ะ ก็น้ำท่วมขังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพืชที่เราปลูกไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะคะ ผลกระทบที่ได้รับจากการที่ฝนตกอะค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าพืชที่เราปลูกอยู่ในโรงเรือนค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเด็กน้อยนะคะ เขาอยู่ในคอกของเขานะคะ ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยัง มีความสุขดีค่ะ <laughs> น่าจะติดใจชอบด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าดินเขาก็จะชื้นค่ะ นอนหลับสบายนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พึ่งก็พามาสำรวจหลังจากฝนตกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่า <laughs> ทุกท่านนะคะจะ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับฝนตกในครั้งนี้นะคะ ก็พึ่งอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ฝนก็ตกเป็นพื้นที่โดยกว้างค่ะ ก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ส่วนตัวที่ฟาร์มเรานะคะ ก็พยายามจะระบายน้ำค่ะ เพื่อให้แปลงกระเจี๊ยบกับข้าวโพดของเรานะคะ แห้งโดยเร็วค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บผลผลิตออกส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมกันนะคะ ขอลาไปเพียงเท่านี้กับภาพ โรงตากแสงอาทิตย์ของเราค่ะ